สวัสดีค่ะ ชื่อศศิธร โอสถานนท์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อโรสค่ะ อายุ 21 ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่คณะวิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ นิยามความเป็นตัวเองก็คือ เป็นคนที่ขี้เล่นกวนๆค่ะ เป็นตัวของตัวเองอะค่ะ หนูก็ อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> แล้วก็คติประจำใจ อย่าพูดว่าทำไม่ได้ค่ะ ถ้ายังไม่ได้ลองทำ ก็คือแบบหมายถึงว่าหลายคนเนี่ยอาจจะแบบว่าพูดไปก่อนแล้วว่าแบบเฮ้ยทำไม่ได้ทำไม่ได้อะไรเงี้ยทั้งๆที่แบบว่าตัวเองยังไม่ได้ลองทำเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ผลงานที่ผ่านมาก็ เคยไปออกทริปถ่ายรูปกับพี่ๆช่างภาพค่ะ สนุกดีสนุกดี ถือว่าอันนั้นก็คือเป็นงานนอกสถานที่ อาจจะเป็นแบบว่าครั้งแรกเลยก็ว่าได้ค่ะ ได้รูปสวยๆด้วย ก็ หนูก็เป็นคน ขี้เล่นค่ะ ขี้เล่น กวนๆชอบแหย่ชอบแกล้งเพื่อนอะไรเงี้ย ชอบแกล้งคนอื่นนะคือแบบว่า คือล่าสุดเอาแบบว่า ใหม่ๆเลยนะใหม่ๆคือหนูไปฝึกงาน แล้วทีเนี้ยมีพี่คนนึงผู้หญิงนี่แหละ เข้ามาใหม่ เขาดูน่าแกล้งอะพี่คือแบบเขาเหมือนเด็กอะเอาจริงๆเขาเหมือนเด็กแล้วทีเนี้ย มีโอกาสได้แบบว่าไปประชุมด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยหนูก็ ไปแบบถ่ายคลิปแกล้งเขาอะคือแบบถ่ายคลิปตามสตอรี่ปกตินี่แหละคือแบบ แต่แบบบางทีก็ใส่แบบว่าใส่คำอะที่มันจะแบบเป็นคำอย่างเงี้ยใช่ปะ หนูก็ตอนนั้นหนูใส่คำว่าอะไรวะอ๋อหนูใส่คำว่า ไม่สวยเป็นหมาเนี่ยแล้วหนูก็ใส่หนูด้วยไงคือแบบหนูก็ถ่ายหนูไงไม่สวยเป็นหมาแล้วก็หันไปหาพี่เขาอะไรเงี้ย แล้วคือแบบว่าเพื่อนเนี่ยก็แบบว่า ทักมาเต็มเลยแบบในไอจีอะ ไปแกล้งพี่เขามึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ฮาคือแบบหนูก็ฮาเขาก็ขำไงแล้วคือแบบ เขาเรียกว่า ขนมอะไรอ่ะมันเป็นเม็ดขนุนปะ ขนมไทยหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็คือที่ฝึกงานอ่ะที่ฝึกงานเขาแจกไงตอนนั้นไปประชุมเข้าประชุมแล้วทีนี้เขาแจกหนูก็แบบว่าหนูไม่กินนะหนูไม่ชอบอ่ะ แล้วพี่เขาชอบไงหนูบอกว่านี่ไงพี่กินดิอ่ะ แล้วเขาก็แบบหยิบอ่ะหยิบจิ้มกินแล้วแบบว่า มันก็จะเป็นลีลีป่ะพี่มันเป็นขนมอะไรหนูไม่แน่ใจไม่ใช่เม็ดขนุนอะแต่ว่ามันเป็นกลมๆแต่ไม่ใช่ทองหยอดแน่นอนทองหยอดหนูรู้จักเป็นกลมๆอะ นิ่มๆอะ ไม่รู้ว่า ถือว่าแสบนะคะแต่แบบไม่เคยทำอะไรที่แบบว่าจนทุกคนต้องจดจำขนาดนั้นนะคือชอบใส่ชุดพละมากคือแบบว่าชิลอะ คือชุดนักเรียนมันต้องแบบเอาเข้าไปในกระโปรงไงแล้วคือแบบว่ากว่าหนูจะออกจากบ้านได้เนี่ยคือโคตรนานนะพี่ทำผมแต่งตัวคือแบบว่าไม่ชอบให้เสื้อมันแบบว่ายังไงอะนี่แหละผู้หญิงอะพี่คือแบบแต่งตัวนานอยู่แล้วปะ คือตอนนั้นคือแบบยังไม่แต่งหน้านะแต่งหน้าไม่เป็นนะตอนนั้นคือหนูเพิ่งมาแต่งหน้าเป็นช่วง ไหนเอง ช่วงม.6 มั้งม.6 คือแบบว่า ทาติ้นอะไรเงี้ยนิดนึงวะนั่นแหละเพิ่งมาแต่งแบบตอนม.6 เบาๆไปเรียนแบบว่าแต่แบบสมัยเนี้ยโหพี่ม.ต้นก็น่ารักแล้วอะคือแบบคนน่ารักอะจริงๆเด็กสมัยเนี้ยคือแบบโตไวเนาะ แล้วคือหนูเคยโดดเรียนด้วยโดดเรียนคืออยู่ในโรงเรียนนี่แหละคือไปนั่งใต้สิริบ้างโรงเรียนหนูจะแบบเรียกตรงอารมณ์เหมือนเป็นช่องลมอะแต่ว่ามันเป็นทางเดินไงเรียกว่าใต้สิรินั่นแหละคือแบบลมเย็นเพลินๆคือแบบว่ากินข้าวอิ่มตอนเที่ยงใช่ป่ะรู้สึกแบบไม่อยากขึ้นคาบบ่ายเลยอะ รู้สึกง่วงมากหนูจะบอกว่า จริงๆคือหนูติดศูนย์ คณิตอะพูดง่ายๆเลยก็คือว่าไม่เคยเกรดคณิตถึง3อะส่วนมาก 1.5 2 อะไรอย่างเงี้ยแต่เคยติดศูนย์แค่ครั้งเดียวเองนะตอนม.4 อะ รู้สึกแบบโอ้โหยากจังไม่อยากเรียนแล้ว ใบลาออกอยู่ไหนล้อเล่นพี่แต่สุดท้ายยังไงอะการเรียนมันก็สำคัญถูกไหมจบมาแล้วพี่ก็ดีใจแหละ ก็ถึงใกล้จะถึงช่วงแบบว่า ไปทำงานและไปทำงานหาเลี้ยงครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะ ส่วนงานที่อยากทำนะคะก็ แบบว่าเคยแบบอยากเล่น MV ค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังแบบอยากรู้สึกว่า ตอนนี้ก็แบบว่ายังรู้สึกว่าแบบว่ายังอยากเล่นอยู่อยากแบบว่า เพราะว่า MV มันแบบว่ามันถ่ายทอดทางความรู้สึกผ่านสายตาผ่านอารมณ์ของเราอะไรเงี้ยคือแบบว่า เราไม่ต้องพูดเยอะเลยก็ได้คือแบบว่า แต่แบบหนูชอบอะไรแบบเนี้ยค่ะอยากลองเล่นดู ตอนนี้ก็รู้สึกอยากเรียนทำขนมดูค่ะจริงๆหนูชอบดูแบบว่าตามรีวิวอะไรอย่างเงี้ยบ้างแบบขนมคือก็ทำแบบน่ากินมากแล้วคือแบบว่าตอนนี้ทุกคนก็แบบว่าอยู่แต่ในบ้านกันอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากแบบอยากไปลองซื้อมาทำดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากเรียนด้วยอะจริงๆถ้าเกิดมีโอกาสหรือแบบหมดช่วงแบบว่า โควิดอย่างเงี้ยก็อยากลองไปเรียนดูค่ะ ส่วนงานอดิเรกตอนนี้นะคะก็จะเป็นเล่นเกมค่ะเล่นเกมดู Netflix แล้วก็จะมี Live Bigo บ้างค่ะเป็นงานอดิเรก ก็ถือว่าแบบว่ายังไงดีเป็นรายได้เสริมมั้งค่ะใช่ก็ช่วงนี้ก็ยังแบบถึงช่วงแบบยังทำงานไม่ได้คือเราก็สามารถมาทำอะไรอย่างนี้ได้ง่ายๆเลยใช่ค่ะ กิจกรรมที่ชอบทำกับเพื่อนก็จะเป็นเล่นเกมค่ะเล่นเกมดูหนัง วันหยุดก็จะไปแบบ ปาร์ตี้อะไรอย่างนี้บ้างแต่แบบไม่บ่อยค่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยติดเที่ยวเท่าไหร่ค่ะ สไตล์การแต่งตัวก็ ส่วนมากก็แบบว่า เสื้อยืดเกงขาสั้นอะไรเงี้ยค่ะบางทีก็ใส่ข้อมือใส่สร้อย บางต้มหูอะไรเงี้ยค่ะแต่ส่วนมากหนูจะใส่แบบว่า เสื้อ oversize อะประมาณแบบไซส์ L อะไรเงี้ยกำลังดี คือแบบว่าเอาปล่อยลงมาเนี่ยมันก็จะแบบว่า มันก็จะแบบประมาณกางเกงขาสั้นพอดีอาจจะเห็นกางเกงยีนขาสั้นแบบว่าแลบลงมานิดนึงอะไรประมาณนี้ค่ะแต่แบบส่วนมากชอบแบบว่า ติดสบายไงแบบว่าสบายสบายชิวๆไม่ต้องแบบคอยแบบจัดอะไรนู่นนี่มากอะ สไตล์การแต่งตัวหนูอะเอาจริงๆคือแบบว่าเปลี่ยนไปเรื่อยอะไม่มีอะไรแบบว่าที่มันจะอยู่ตลอดอะ <laughs> ก็แต่ส่วนมากก็เป็นเสื้อยืดค่ะถ้าเกิด มีแต่งตัวจะจัดจริงๆก็น่าจะแบบเป็นช่วงๆมากกว่าค่ะ จริงๆก็ไม่ค่อยดูแลตัวเองเท่าไหร่นะคะช่วงนี้คือแบบว่า กินแล้วนอนบ่อยมากคือแบบ ช่วงนี้คือแบบน่าเบื่อจริงๆค่ะก็เอาจริงๆคือแบบว่าพูดว่าพรุ่งนี้ค่อยลดหลายรอบแล้วจริงๆพรุ่งนี้วันไหนไม่รู้ไม่ถึงสักที ใช่ก็จะเป็นแบบเนี้ยหนูไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ยังโสดค่ะ ส่วนสเปคที่เจอแล้วแพ้ๆเลยเหรอถ้าเกิดแบบว่าเห็นแล้วชอบเลยนะแบบว่า ยังไงอะรู้สึกแบบถูกชะตาเลยก็จะแบบก็น่าจะคิ้วเข้มค่ะคิ้วเข้มตาคมอะไรเงี้ยคือ หนูชอบแบบคือมองรวมๆแล้วคือแบบว่ามันมีเสน่ห์อะอาจจะแบบว่าไม่ต้องแบบว่า จุดใดจุดหนึ่งอะมองภาพรวมมากกว่าค่ะจริงๆ ประเภทหนังที่ชอบนะคะ ก็จะชอบพวกแอคชั่นค่ะ หนังบู๊หนังตลก ตลกแบบว่า ก็อาจจะแบบไม่ตลกจริงหรือเปล่า เพราะว่าส่วนมากมันก็ ไม่ค่อยตลกจริงเท่าไหร่อะค่ะ หนังโปรดไทยนะคะ ก็ หนึ่งแหละ แฟนฉันค่ะ
ตื่นได้แล้วจะนอนไปถึงไหน
7 นาฬิกา รีบมาเล่าเรียน ใจยังหมุนเวียน ถึงเรียนสับสน ชอบคิดกังวล ไม่พ้นเรื่องเธอ นี่ไงเพื่อนเกลอ รูปเธอแฟนฉัน
เล่นพ่อแม่ลูกกันเถอะนะ แต่พี่ต้องเป็นแม่นะ พี่งั้นหนูขอเป็นแม่ด้วย นี่เงาะที่ไหนเขามีแม่กันสองคนน่ะ ไม่เป็นไรหนูเป็นแมวน้อยก็ได้
คือแบบว่า จำได้เลยคือแบบว่าตอนนั้นนะดูบ่อยมาก แล้วแบบว่า เสียน้ำตาบ่อยอะจริงๆคือแบบว่าไม่ว่าจะดูตอนไหนหรือกลับมาดูอีกสักกี่รอบเนี่ยคือแบบ เราก็ยังอินอยู่อะ เสียงหนูเหมือนแบบว่าตอนหนึ่ง <coughs> เจี๊ยบ เจี๊ยบ ตื่นได้แล้วสายแล้วนะเจี๊ยบ หนูไม่รู้ว่าในนี้มันจะแบบเหมือนไหมอะหรือหนูแบบว่าเสียงเปลี่ยน เมื่อจะเสียงเปลี่ยน เจี๊ยบ เจี๊ยบตื่นได้แล้ว สายแล้วเจี๊ยบ ประมาณนี้ค่ะ คือมันแบบว่า หนูพูดไม่ถูกคือแบบว่า คือหนูจำความรู้สึกตอนนั้นได้เลยแบบว่าคือชอบมากคือแบบว่าโดนอะแบบตัดหนังยางอะโห เสียใจอะ แล้วก็ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักค่ะ เพราะว่าหนังทำดีด้วยแหละจริงๆคือแบบเลยทำให้ใครหลายๆคนหรือว่าไม่ว่าจะแบบเป็นวัยไหนอินได้จริงๆเพราะว่าส่วนมากทุกคนก็ต้องผ่านช่วงระยะเวลานั้นมาอยู่แล้วก็คือเป็น หนังที่ทำให้แบบว่า ร้องไห้ได้อะจริงๆหนูชอบหนังที่แบบว่ามันได้ความรู้สึกเราไปอะ อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนหนังโปรด ต่างประเทศนะคะเพิ่งดูมาได้ไม่นานนี้เองใน Netflix ค่ะชื่อเรื่องว่า Six Underground
Was that a bad guy?
These people were declared dead.
None of us will be remembered. What's about to happen will.
Good things can erase the bad ones, right?
Who the hell are you?
We're no one.
If they exist, they can be made not.
Bobby, they have fighter jets!
You see that? Yes. You see that? Sorry for yelling.
Welcome to the world's biggest magnet.
Are you out of your mind?
Grenade!
Oh! I wasn't sure it would work. I mean, I wasn't sure. I had a suspicion, but God, this is all so fucking dangerous.
สนุกค่ะ สนุกจริงๆ คือแบบว่าอยากให้ทุกคนได้ไปดู ชอบเพราะว่าตื่นเต้นค่ะ มาถึงฉากแรกปุ๊บ ขับรถไล่กันแล้วอะ ไม่อยาก spoil ไปดูเองดีกว่าค่ะ คือแบบว่าลุ้นตั้งแต่แรก ลุ้นตั้งแต่ต้นยันจบเรื่องอะคือแบบว่าน่าติดตามมาก คือแบบหนูชอบหนังอะไรที่เป็นแบบว่า ต่อเนื่อง บางเรื่องก็อาจจะแบบกว่าจะเล่าเรื่องจริงๆอะต้องป่าไปครึ่งเรื่องแล้วคือแบบแรก ๆ คือแบบน่าเบื่อ บางทีแบบไปดูหนังในโรงอย่างเงี้ยหนูหลับบ้างก็มีนะ มันดำเนินเรื่องช้าเกินจนแบบว่าจนเรารู้สึกว่าเมื่อไหร่จะถึงวะ อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะชอบเรื่อง Eight Below ค่ะ
Nobody flies back, not in this weather.
Those dogs are my family. We can't just leave them out there.
Eight heroes will be stranded at the bottom of the world, and as they make their way across the frozen wilderness, all they can count on is each other.
Never underestimate any living spirit's will to survive, especially when they're surrounded by family.
And the one man
I gotta get back there.
who'll stop at nothing to bring them home.
I owe it to him.
From Walt Disney Pictures comes the most incredible story of survival, friendship.
They saved my life. These eight amazing dogs.
And adventure.
Let's go.
Ever told.
You gotta take chances for the things you care about.
Eight Below, inspired by a true story.
ที่มันมีหมาไซบีเรียหลาย ๆ ตัว ที่มันแบบว่าเป็นหมาลากเลื่อนที่อยู่ในหิมะ คือแบบว่าหนูชอบหมาพันธุ์นี้มาก ๆ อยู่แล้วอะร้องไห้หนักมากเรื่องนี้คือร้องไห้หนักมากจริง ๆ ตาบวมอะคือตอนนั้นเคยดูนอนดูตอนนอนดูในโทรศัพท์ใช่ไหมข้าง ๆ แม่แล้วก็แบบว่า ใช่ปะซื้อแบบไปอย่างเงี้ยแม่ถามว่าเป็นอะไรดูหนังร้องไห้เหรอบ้าหรือเปล่า นี่ก็บอกว่า โอ้แม่แม่ไม่เข้าใจคือแบบว่าร้องไห้กับหนัง เพลงโปรดก็ชอบ สักวันหนึ่งค่ะ สักวันหนึ่งที่ประกอบหนังเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักค่ะจะฟังกี่รอบบ่อยแค่ไหนคือความรู้สึกที่ฟังอ่ะมันก็จะยังอยู่ ตรงนั้นเสมอ เรียกว่ายังไงดีคือไม่ว่า คือฟังเมื่อไหร่ตอนไหนมันก็ยังแบบรู้สึกได้ถึงความอินของเพลงอ่ะความอินของหนังฟังแล้วรู้สึกนึกถึงหนังคือแบบนึกถึงหนังตอนนั้นเลยอ่ะ ส่วนเพลงโปรดต่างประเทศนะคะ หนูชอบของโคเพอะชอบเพลงโออะ พี่เคนละกันพี่เคนภูมิภูมิอ่ะ เขาดูเป็นแบบว่า อบอุ่นดูเป็นผู้ชายอบอุ่นน่ะ อบอุ่นดูเป็นผู้ชายใจดีอบอุ่นหน้าแบบน่าอยู่ใกล้น่าเข้าหาอะไรเงี้ยคือแบบฟินอะคือแบบว่า เขินจังเลยพี่เคน <sighs> อยากไป หอไอเฟลค่ะนี่หนูนึกภาพแล้วเนี่ยจริงๆคือแบบว่าไปยืนอยู่ตรงแบบ โรแมนติกสุดๆอะโหจินตนาการแล้วเนี่ยพี่จริงๆคือเขาจะใส่แบบว่าชุดดำใช่ไหมชุดดำแบบว่า อาจจะแบบใส่ไทเฮ้ย โคตรเท่ <laughs> นั่นแหละพี่เขินอะพอแล้ว ก็น่าจะเป็น ซันนี่ค่ะพี่ซันนี่คือชอบหนังทุกเรื่องที่เขาเล่นเลยนะเขาเล่นแบบ กวนๆเนี่ยหนูชอบแบบว่าผู้ชายกวนๆไงคือเขาก็เป็นผู้ชายที่แบบชิลๆใช่ปะเคยดูเขาช่วงหนึ่งที่เขาชอบไปเจเจเงี้ยไปซื้อของมือสองคือแบบ แพ้อะ แพ้เลยอะค่ะ น่าจะเป็นสิงคโปร์ค่ะ สิงคโปร์ตอนนั้น ไปช่วงประมาณปีที่แล้วค่ะปีที่แล้วเองเมืองเขาสะอาดมากคือแบบว่าร่มรื่นอะร่มรื่นต้นไม้เยอะรถไม่ติดแล้วตอนนั้นเหมือนแบบที่นั่งรถไฟด้วยมั้งนั่งรถไฟอะ คือแบบว่าวิวสวยอะแล้วคือแบบ เป็นระเบียบมากคือแบบอยากให้ประเทศเราเป็นแบบนี้บ้างจังมันสะอาดอะมันบอกไม่ถูกอะพี่แต่ว่าภาพมันติดตา ภาพมันติดตาจริงๆ คือแบบร่มรื่นบรรยากาศดีสะอาด น่าอยู่ค่ะ น่าอยู่ แต่ค่าครองชีพเขาก็น่าจะสูงเหมือนกันนะคะ ถ้าไปอยู่ได้ก็ไปค่ะจริงๆ ไปเลยไปแบบไม่คิดเลยค่ะ ก็อยากไปศรีพันวาค่ะ ภูเก็ต ประเทศไทยเราเนี่ยแหละ คือหนูดูบ่อยมากอะ คนต่างชาติไปเที่ยวเยอะมากนะจริงๆ ดูว่าคนไทยไปเนี่ยน้อยนะ น่าจะราคามันสูงนั่นแหละ แต่มันสวยอะพี่ คือแบบว่า แต่ช่วงนี้หนูดูแบบพวก รีวิวทะเล รีวิวเกาะอะไรเงี้ยที่เขาไปกันเนี่ย คืออยากไปมากในช่วงนี้คือแบบว่าต้องอยู่บ้านเนี่ย คือไปไหนก็เสี่ยงอะ แต่แน่นอนค่ะว่า หายเมื่อไหร่ เจอกันแน่ค่ะ ศรีพันวา ก็ฝากช่องติดตามนะคะ ก็ IG r.ssxth แล้วก็ Pico Life ค่ะ Pico Life search ชื่อ ID ว่า RROSEYY ค่ะ ก็สามารถไปเจอกันได้ที่นั่น แล้วก็ Facebook ROSY SASITH ค่ะ หนูว่าจะทำ YouTube ด้วย หนูว่าจะลองลงคลิปใน YouTube ดู ช่วงนี้ก็เป็นช่วงอยู่บ้าน หนูน่าจะหาอะไรทำค่ะ ไงก็เดี๋ยวฝากติดตาม 3 ช่องทางนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว YouTube จะยังไงจะมาอัปเดตค่ะ มันจะมาอัปเดตให้ฟังกัน อย่าลืมมาติดตามด้วยนะคะ